สนับสนุนโดย โรงเรียนดนตรีศิลยา จันทบุรี เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์แห่งประเทศไทย อู่ เอ เอ็ม จี ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี จี เอ แอล แฟชั่นคิด น้ำดื่มพายอาร์โอ ตราร่มโพธิ์แก้ว
ก่อนนั้นน่ะพี่ประจำอยู่ในกรม แล้วก็ออกไปนั่งเป็นผู้อำนวยการส่วนที่เรือนจำกลางเขาบินนะคะ ก่อนที่จะไปเขาบินเนี่ยก็ทำหน้าที่อยู่ในกรมเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์เนี่ย ก็ ก็ต้องทำหน้าที่เรื่องของการทำข่าว การประหารชีวิตนักโทษค้ายาเสพติดรายใหญ่ๆเนี่ยมากมาย ตั้งแต่การยิงเป้านะคะ จนกระทั่งท่านขั้นสุดท้ายคือเปลี่ยนโทษจากการยิงเป้าเนี่ย โทษประหารชีวิตเนี่ยจากการยิงเป้ามาเป็นฉีดสารพิษ ซึ่งการฉีดสารพิษเนี่ยพี่ก็เคยคิดอยู่ในใจเหมือนกันนะคะว่าคนเราเนี่ยนะคะ จะไม่รู้วันที่เสียชีวิตใช่ไหมคะ แต่คนพิเศษเท่านั้นนะก็คือคนที่ต้องโทษประหารชีวิตนะก็ยังไม่รู้ตัวเองอีก แต่เขาจะรู้ลมหายใจสุดท้ายไงคะ ลมหายใจสุดท้ายของมนุษย์เนี่ยมีคุณค่าแค่ไหน สิ่งเหล่านี้เราอยากให้ให้ให้ทุกๆคนที่ชมรายการนี้ได้ลองทบทวนดูว่า คนเราเนี่ยจะไม่รู้วันตายใช่ไหมคะ นักโทษประหารชีวิตก็เหมือนกันนะคะ ไม่รู้วันตายหรอกค่ะ รู้อีกทีก็ต่อเมื่อเวลานั้นเข้าเข้ามาถึงในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แล้วลมหายใจของเขาก็หมดไป มีหลายรายนะคะที่เคยที่ที่ตัวตัวดิฉันเองเนี่ยเข้าไปเป็นสักขีพยานในการประหารชีวิตเนี่ย มีหลายรายที่มีพฤติกรรมหรือมีการกระทำบางอย่างเนี่ยส่อส่งผล เป็นผลกระทบกับคนรอบข้างดิฉันไม่ใช่ญาติเลยดิฉันเป็นแค่เจ้าหน้าที่นะคะ ยังต้องรับทราบเรื่องเหล่านั้น ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ เป็นเรื่องที่น่ากลัวสะพรึงกลัวมาก เราเป็นข้าราชการแล้วอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเรายังกลัวขนาดนี้ ถ้าเป็นครอบครัวของเราเองคงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลด และหดหู่จิตใจมาก มีอยู่หลายรายนะคะที่ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านเก่าๆเนี่ยเคยใช้วิธีการให้ล่ำลาด้วยนะคะล่ำลาครอบครัวที่บ้าน ซึ่งครอบครัวนั้นก็ไม่ขอเอ่ยนามนะคะจำได้ว่ามีการโทรศัพท์ไปลา แล้วก็ ผู้ที่ถูกประหารชีวิตก็บอกกับลูกสาวว่าตั้งใจเรียนนะลูกวันนี้พ่อเป็นวันสุดท้าย แล้ว ลูกก็ถามกลับมาว่า เพราะอะไร พ่อก็บอกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับพ่อด้วยนะ ซึ่งลูกเนี่ยก็ร้องไห้แล้วโทรศัพท์ก็ถูกตัดไปเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันยังอยู่ในความทรงจำของดิฉันที่ยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยตลอด แล้วบางรายเนี่ยนะคะการถูกประหารชีวิตเนี่ย เราไม่ได้ให้นั่งรถนอกจากคนชราภาพหรือคนคนคนที่ไม่พร้อมจริงๆเนี่ยนะคะ ก็เดิน เดินผ่านต้นโพเนี่ย นาทีสุดท้ายก็ขอเข้าไปกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพของบางขวางเนี่ย เก็บแม้กระทั่งใบโพเนี่ยใส่กระเป๋านะคะรายนี้ซึ่งเราเห็นภาพเหล่านั้นเราก็นึกอยู่ว่า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือไม่เขาเก็บใบโพเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อด้านหน้าอกมาเนี่ย เมื่อถูกประหารชีวิตรายนั้นใช้การยิงเป้าใช้กระสุนปืนเนี่ย หลังจากที่ถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าใบโพเนี่ยจะเป็นไงใบโพนั้นก็ย่อยยับไปแล้วก็ยังอยู่กับตัวเขาซึ่งมันเป็นมันเป็นข้อยึดเหนี่ยวใบไม้ใบสุดท้ายกับเขาหรือไม่อะค่ะ เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งดิฉันพบมาเองแล้วก็ อยากให้ ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าการเป็นนักโทษก็ดีนะคะอย่างพวกตัวดิฉันเป็นผู้บัญชาการเป็นผู้คุมเป็นผู้ที่ดูแลนักโทษเนี่ยพวกเราก็ตระหนักอยู่เสมอว่า ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ฮะ เราเลือกที่จะกระทำได้ค่ะถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปตามสิ่งที่เราทำทั้งสิ้น ฝากเป็นข้อคิดอุทาหรณ์นะคะว่า กรรมที่เรากำหนดเองเนี่ยมันเหนือธรรมชาติหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่บังคับตนเองได้หรือไม่หรือมันเป็นสิ่งที่ นอกเหนือจากสิ่งที่เรานั้น ทำโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะไปคิดดูค่ะ
ไหนคนไหนที่ฆ่าลูกฉัน
สองคนนี้นะครับ ถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดครับ
ขอสาปแช่งให้พวกแกไม่ตายดี
ตอนนี้สองคนนี้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยค่ะ
ผมไม่รู้นะครับเรื่องอะไรกันน่ะ
สองคนเนี้ยเขาบอกว่าเห็นพวกแกอยู่ที่ริมบึงถ้าแกเป็นคนทำนะฉันขอสาปแช่งให้ได้ไม่ตายดี
ใจเย็นก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวไปพักข้างนอกก่อนดีกว่าค่ะ
หนูขอยืนยันค่ะว่าหนูเห็นสองคนนี้จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจหนูเห็นสองคนนี้ที่ริมบึงค่ะ
นี่มันห้าวันแล้วนะคะทำงานกันยังไงเนี่ย ยังจับผู้ร้ายไม่ได้เลย
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานน่ะจะตรวจ ดี เอ็น เอ ผู้ต้องหาทุกราย แล้วก็เจ้าสองคนนั้นด้วย
อ้าวตรวจพวกเราด้วยเหรอ ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วสองคนเนี้ยก็จับพวกหนูเป็นตัวประกันด้วยค่ะ
ไม่นานเกินรอนะคุณผู้หญิง เชิญครับ
ไม่น่าเลย
เอ็งเนี่ยไม่น่าเลยนะ ถูกตำรวจจับจนได้เลยเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ชวนผมไปเอายา ก็ไม่โดนตำรวจจับหรอก
จะทำยังไงดีวะ ถ้าตรวจ ดี เอ็น เอ ติดคุกตลอดชีวิตแน่เลยอ่ะ แหกคุกกันดีกว่าไหมพวกเรา
โอ้เอาอย่างนั้นเลยแหกสิเหล็กนะพี่
ไม่ใช่แบบนั้น ใช้แผนล่อเสือมาติดกับสิ
เออ พี่ฉลาดดี
เออ
เอาอย่างนี้ พี่แกล้งมันปวดท้อง ส่วนผมแกล้งนอนหลับ พอมันมาผมจะจัดการมันเลย
<laughs> ดีมากเลย เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะ
ปวดท้องปวดท้อง
อีกสักครู่น่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ ดี เอ็น เอนะ
โอ้ยปวดท้องมากเลยครับ พาผมไปหาหมอนะครับสารวัตร
ไหน ลองเดินออกมาสิ
ผมลุกไม่ไหวครับสารวัตร
มีพิรุธอีกแล้ว ใช้มุกเก่าอยู่ละ นั่นนายดำ ลุกขึ้นมาหน่อยสิ ถ้าไม่ลุกน่ะ เจอโทษหนักแน่
อืมโอ้โห โอ้ลุกก็ได้ แต่ผมไม่ตรวจนะ ดี เอ็น เอ อ่ะ ผมไม่ได้ทำ
ไม่เกี่ยวก็ต้องตรวจรู้ป่ะ
ไอ้เปิร์ดกับไอ้ฟุกก็มันเป็นคนทำ วันที่เกิดเหตุอ่ะ ผมเห็น ฟุกกับเปิร์ดมันทำ
ใครกันนะไอ้สองคน ก็มีเราสองคนนั่นแหละ และหน้าตาสองคนมันเป็นยังไงอ่ะ
สองคนน่ะ มันหล่อน้อยกว่าผมหน่อย และเตี้ยกว่าผมหน่อย และอีกคนหนึ่งน่ะอ้วน และหัวเถิกด้วย
ดูแย่จังเลย นายดำนะคงดูหล่อกว่านะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ จริงไหม
ยกหาตัวเองมั้ง
หล่อไหมหล่อไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
ใครกันนะไอ้สองคนเนี้ย
ไปแล้ว
นี่รอดตัวไป
โอ้ยนอนดีกว่านอนดีกว่า
นอนก็นอน
อุ้ย
แล้วหนูสองคนจะทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะพ่อคอยดูแล้วกันว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า
แพรวาล่ะ
หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะพ่อ
เก่งมากนะลูกสู้ๆนะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆไหมลูก
สู้ค่ะ
ไปเลยลุยกันเลยไปลูกไป น้องเก่งไหม
ใจเลย
เก่งไหมน้องเก่งไหม สู้เขาไหมฮะ ใครถูกใจก็ บริจาคเป็นสีน้ำวันได้นะครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะ
Very good นะ Very good.
ขอบคุณครับขอบคุณเขาลูกขอบคุณเขาเขามีน้ำใจให้เรานะ เรามีตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวดูนี่เอานับดูซิเรามีเท่าไหร่ครับ หนึ่งกี่ใบ สาม นี่ได้กี่ใบครับ หล่นหล่นหล่นเอาสามสี่ใบละยี่สิบ เจ็ดใบเท่าไหร่ นี่เท่าไหร่หกสิบในนี้แปดสิบเป็นเท่าไหร่ลูก ร้อยสี่สิบเรามีค่าขนมค่า อาหารไปโรงเรียนเลยใช่ไหม ไปไปลูกไป ไปมามานี่มาพ่ออุ้มลงก่อนมามาเร็วมาทั้งคู่เลย อ่าโอเค
พ่อไปนานจังเลย เดี๋ยวคราวหน้าไปซื้อเองดีกว่า
รอนานไหมครับลูกค้าเพราะมีของกินเพียบเลย
อ้าวทำไมล่ะครับพ่อหิวตาย
หิวแล้วเหรอลูก นี่ของไทยกับใหม่ลูก นี่
พ่อจะ ซื้ออะไรกิน
เต็มหมดเลยอยากกินอะไรเข้ามาเอาขึ้นมาเอาเร็วอยากกินอันไหนอะครับลูก
เนี่ย
มีน้ำด้วย
หนูอยากกินอันนี้
แกะเลยแกะเลยแกะแกะแกะ แกะได้